มันระแวงผมมันดึงเนี่ย นี่อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วอยู่แล้ว นี่นายโอ้ยกินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้ว วัดนี่อุ้ยอู้ มันอยู่ไหมนี่ โอ้วัดอยู่อยู่ อยู่ อยู่ สวัสดีครับบ่าย 3 โมงครับวันนี้ผมพามาตกปลาข้างกระชังอีกสักคลิปนะครับเพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะไปตกปากน้ำครับแต่ไปไม่ทันครับพอดีติดธุระครับก็เลยว่ามาตกข้างกระชังวันนี้น้ำ4 ค่ำ 3 ค่ำผมไม่แน่ใจน้ำเยอะครับนี่น้ำเยอะมากครับเอาเหยื่อปลาทูแขกเน่าๆมาครับกิโลหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมครับต้องลองดูครับช่วงนี้หาปลาสดยากมากครับผมมาครับเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวไปตกปลาข้างกระชังกันครับวันนี้ ตกตรงไหนดี ช่องนู้นเหรอ ช่องนู้นเหรอ ปลาผมมันเข้าอ่ะช่องนั้นแน่ก่อน นี่ช่องนี้ก็น่าตกอีกเหรอ จะลองเลือกตกช่องนี้ดูก่อนนะครับ มันแหละแปะแปะอยู่ว่าจัง นะ <laughs> หั่นเหยื่อก่อน วันนี้มีปลาทูแขกเป็นเหยื่อไม่ค่อยสดนะครับเดี๋ยวลองเหยื่อแรกไปก่อนครับเอาคันลงน้ำ ที่ได้ปลาใหญ่หรือดีคันหัวทิ่มน้ำ เดี๋ยวค่อยหั่นเหยื่อชิ้นเล็กครับแบตเบอร์ 8นะครับนี่ หย่อนไปก่อนเอาเลิกเอาชัย นำลงใช่ไหม ฮะ น้ำลึกแค่นี้น้ำไม้อะไร น้ำลึกกว่าน้ำไม้อะไร น้ำเยอะมาก เดี๋ยวแรกครับแล้วก็เดี๋ยวนั่งหั่น เดี๋ยวนี้ไป อย่างได้เยอะยังมีเลือด วันนี้ยังพอมีความหวัง ที่เหลือรอลุ้นครับ อ้าว มีปลากินครับ นั่น ดึง ดึง โอ้ แล้ว ปล่อยยัง ปล่อยแล้วครับผม โฉบแล้วปล่อยนะครับ เป็นกระมงแน่เลยครับ โฉบแล้วปล่อย โฉบแล้วปล่อยครับผม เออ โฉบสองทีอะ วัด นี่ ไม่อยู่ครับ โฉบแล้วปล่อย โฉบแล้วปล่อยนะครับ เนี่ย เอาหัวไปแล้ว โฉบสองทีเก๋ โฉบไปสองทีนะครับ แต่เป็นหัวปลานะครับ โฉบแล้วปล่อยครับผม ปลาระแวงมากเลยครับ ละไปเลยเดี๋ยว แต่มันหัวใหญ่ไง อิ่มเลยทุกหัวนั่นเก๋ ฮะ ทุกหัวปลาหัวนั่นอิ่มแล้วลงเลย ฮะ กินหัวปลานั้นเข้าไปอิ่มแล้วลงเลย อิ่มแล้วมั้งครับ โดนหัวปลาเข้าไป สงสัยจะอิ่มแล้วครับ เอาใหม่ อิ่มหรือยังอ่ะ ดึงนะครับ ดึง ดึง ดึงครับ ดึง ดึงแล้วปล่อย ปลาระแวงมากเลยครับ กินแล้วเดี๋ยวกินอยู่นั่นแหละ แต่มันระแวงอะแวงเลย เออ มันระแวง เพราะมันดึง เนี่ย โอ้ นี่อยู่แล้วครับผม อยู่แล้ว อยู่แล้ว โอ้ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วครับผม ปลาระแวงมากนะครับ โอ้ ออกดู โอ้ ออกไปไกลมาก โอ้ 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 ออกไปไกลมากเลยครับ โอ้ โอ้ ไม่เปื้อ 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 โอเค โอ้โห โอ้โห เก เอาไม้โก ไม้โก โอ้ ไม่ใช่แล้ว โอ้ ติดแล้ว ปลากระพงแดง เอา กระพงแดง กระพงแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้พาไปเกี่ยวอยู่ครับ โอ้ เกี่ยวชังกี้ เกี่ยวชัง กระพงแดงนะครับ กระพงแดงครับผม กระพงแดง หลุดแล้วมึง อย่างอยู่ เออ เอา นั่น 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 เดี๋ยวเก๋ เดี๋ยว จมลงไปเก๋ นั่นน่ะ ไปเก๋ๆ แล้ว นั่นน่ะ อ๋อ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ เอาจนได้ครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ กระพงแดงนะครับ มาไปแล้ว เออ นึกว่ากระมองนะครับ นั่งยั่วกระมองอยู่ดีๆ กระพงแดงบ้าง <laughs> นึกว่าปลามองวะ กระพงแดงครับตัวนี้ สวย โอ้ ใหญ่เลยครับ มาไปแล้ว กระพงแดงนะครับ 4 โมง 18 วันนี้โชคดีอีกแล้วครับ นี่ครับ เป็นกระพงแดงนะครับผม ตัวนี้ไซส์ประมาณ เมื่อกี้ชั่งดูประมาณ 7 ขีด 8 ขีดนะครับ นี่ สวยงามเลยครับผม กระพงแดงอีกแล้วครับ กับแต้มแรกปลาใหญ่วันนี้ ขอบคุณครับ ไปครับ หาปลาแกงกันต่อครับผม เป็นวันโชคดีอีกวันนะครับ ช่องเดิมครับผม ตอนแรกผมนึกว่าปลากระมงนะครับ วิ่งปรูดเลย วิ่งเหมือนปลามงเลย ถึงท้องแล้วเนี่ย โอ้ ดูออกไปดู <laughs> ออกไปนู่นเลย มันมาเป็นคู่กันเก๋ ยังมีตัวเล็กอีกตัวก่อน มันจะมาเป็นคู่ ถ้าไม่มาเป็นฝูง แต่ใหญ่แบบนี้น่าจะมาเป็นคู่มากกว่า ถ้าตัวเล็กๆ กันมาเป็นฝูง ต่อครับ ก็ปิดเบรกเกือบหมดเลย เอา หาปลาแกงกันต่อ น้องกินแล้ว เออ ยัง กินแล้วครับ กิน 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 ดึง ดึง ให้กลืนไปเลยครับ กินอีกแล้ว ปลาอะไรเนี่ย กินอีกแล้ว ตอนหนักๆ อีกแล้วครับ มองไงนี่ ไม่มอง โอ้ กินอีกแล้วครับ เหยื่อที่สอง วัด วัด นี่อยู่ครับผม อยู่ อะไรอีกคราวนี้ กินอีกแล้ว โอ้ กระพงแดงอีกแล้วครับ ผมว่าแล้วมาเป็นคู่นะครับ นี่คราวนี้ตัวเล็กนะครับ มันมาเป็นคู่จริงนะเก๋ เรียบร้อย นี่ ตัวที่สองเป็นกระพงแดงอีกแล้วครับ นี่ ปล่อยเชื่อ เดี๋ยวตัวนี้แรงๆ <laughs> เดี๋ยว เอาให้น้องเก๋นะครับ น้องเก๋เอาครับตัวนี้ เอา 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 เดี๋ยวให้น้องเก๋ครับ กลืน ติดอยู่นิด ถ้าเป็นรอยไม่แล้วก็ด้วย ของตัวนี้ให้น้องเก๋นะครับ ให้ดีจะไปแข่ง โอเค ตั้งไงเอง กินโกหาข้าวมาเดี๋ยว โกเบ็ดเบอร์ 12 เบอร์ 10 ถ้าหน้าแห้งอะนะ เราจะต้องตัวใหญ่นัด หน้าแห้งเหมือนฝูงเลย เป็นฝูงเลยเก๋เนี่ย ทุกคน ตอนเนี้ยโกอยู่ ตอนของเก๋นะเก๋ หนังสือแล้ว หนังสือแล้ว อยู่ เดี๋ยว กูเก็บสายกูก่อน แป๊บนึง เดี๋ยว เออ เฮ้ย ยายนั่นนะ เย็นๆ ไว้ ไปแล้ว หลุด เออ แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตาเบ็ด หนังสือเดี๋ยวอะ หลุด เออ แต่หนังสือกูเห็นกินปลายคันแล้ว งอกงอก สั้น งอกงอก ต้องปล่อยมันกลืนไปสักนิด เอาแล้ว อยู่ไหม โอ้โห โอ้ หลุดตัด <laughs> แต่เดียวไม่ใช่หลุดตัด แต่เดียวหลุดระเบิด เออ
ผมเอาไปกันนะ
ลูกว่าเบาก็ไม่เปื้อ ถ้าแต่ว่าเบ็ดมันเล็กไง เบ็ดมันเล็ก ปลามันนั่นไม่อยู่ ถ้ามันไม่กลืนนะ เออ มันไม่ตาย เอาแล้วเก๋ นี่นะ โอ้ย กินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้ว ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วครับ กับมองไอ้นี่ โฉบนี่ มองเก๋ เออ มันโฉบ ปลามองตัวนั้นกินฉลาดจริงแต่ว่า โอ้ กินอีกแล้วครับผม โอ้ ปล่อย โอ้ โอ้ ปล่อยครับ เฉยเลย ปลากระมองนะครับ นี่โฉบแล้วปล่อยครับผมนี่ เละเลยเห็นไหมครับ เหยื่อ <laughs> นี่ครับ กินฉลาดมากครับผม เอาไงวะเนี่ย ปลากระมองตัวนี้เป็นปลาที่สุดยอดแห่งความระแวงเลยครับผม มีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อแล้วครับตอนนี้ วันนี้เราเจอคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือแล้วครับ ลักษณะการกินอย่างนี้คือปลากระมองชัดเจนนะครับ คาบเหยื่อพอสายตึงก็คายทันทีครับผม พอสายตึงปุ๊บมันปล่อยทันทีเลยนั่นเก๋ สุดยอด ตัวนี้สุดยอด ยอมรับมัน ว่ามันหรอย ปลาตัวนี้สุดยอดครับ อันนี้ปลา นี่ปลาเล็กครับ นี่ ดึง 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 วัด อยู่ อยู่ โอ้ อยู่ครับผม วันนี้ผมเจอคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือมากครับ เฮ้ย นี่ครับ ปลาอะไรวะ อ๋อ หน้าแห้ง ขี้ตังหน้าแห้งมาได้ไงอ่ะ เออ กินแบบตาใหญ่นะครับ บ้าไปแล้ว เออ กินเหยื่อทั้งก้อนเลยนะ ก็จะบอกให้ เหยื่อทั้งก้อนนี่ นี่ นี่ กินเหยื่อขนาดนี้ครับ วันนี้ผมเจอคู่ต่อสู้มีฝีมือทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็เบ็ดผมเบอร์ 10 เบอร์ 10 นะครับตอนนี้ ตายแล้ว กินเหยื่อทั้งก้อนเลย โห หน้าแห้งครับ หน้าแห้ง หน้าแห้ง สุดยอดเลยตัวนี้ วันนี้เจอคู่ต่อสู้มีฝีมือทั้งนั้นเลยครับ สุดยอด โอ้ สุดยอดแห่งปลาเลยวันนี้ ก็บอกเอแล้วว่าหน้าแห้งเห็นไหม แต่เดี๋ยว ไม่เปลือ กูลองก่อน กูหนักกว่า แต่ว่าแต่เดียวแค่ละไปอันปลามง เอาเร็ว <laughs> โอ้ จะเกี่ยวเหยื่อย้อนก่อน ต่อไปเก็บไง ผมก็ได้เกี่ยวยายคันกูหักนะ ผมก็ได้ยายคันกูหัก <laughs> กูตั้งข้างนี้ ถ้ามันดึงนี่กันหักเลยนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนครับ นะ นี่ตัวนี้เป็นปลาขี้ตังหน้าแห้งนะครับ นี่ไซส์สวยเลยครับ เอาเร็ว โอ้ โอ้ กินแล้วครับ ผมพาไปแล้ว กินอีกแล้วครับ ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว อะไรวะ ปล่อยแล้วครับ มันจะหยุดกินจนกว่ามันอิ่ม เชื่อไหมกี้ เราจะต้องใช้ฝีมือในการต่อสู้กับปลาตัวนี้แล้วครับ <laughs> เจอปลามงฝีมือดีอย่างแรงเลยบังเอ้ย คาบเหยื่อพอสายตึงปล่อย คาบเหยื่อพอสายตึงปล่อย สามสี่หนนะ ครับ มันระแวงอะไรเลย วันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือมาก วัดนี่อุ้ยอู้อู้
เรื่อยกันนี้
อู้ ลูด
ลูกคาดเลย ลูกว่าคาด
ลูด โอ้ นักขึ้นเลย อะไรวะ
มองเรื่องมันมองข้าวมันดู ถ้ามองข้าวมันคาดแล้ว
หนักมากเลยครับ
ไอ้มึงอยู่
โอ้ วัดไม่ติดแล้วอ่ะน้อง หนักขึ้นเลยแต่วะ ไม่รู้ปลาอะไร
ไม่
อะไรวะ
มึงออกกูดู
อะไรวะนี่ โอ้วันนี้เจอของมีฝีมือแล้วครับ
แรงไหมมัน
อะไรเก๋ เดี๋ยวโกแคบให้ หลงเยื่อก่อนเดี๋ยวบังได้เดินไป อะไรเก๋วะ โอ้ดึงแล้วครับผมดึงแล้วโอ้น้อย มันอยู่ไหมนี่ โอ้วัดอยู่อยู่ อยู่ อยู่ อะไรนะ ไม่รู้เนี่ยโกผมเลยอยู่ เนี่ยวิ่งอยู่กับพ่อไม่โก ยังไม่เห็นเด็กโก ยังไม่เป็นไรน้อย เดี๋ยวพี่ดูก่อนปลาอะไร
เจอยัง
ยัง ครับ เอาหน่อย ไม่เห็นตัวดิโก ครับเลย
ผมแดงผมว่า
ใจเย็นไว้หน่อย
เฮ้ยไม่เห็น
ครับเนี่ย
เดี๋ยวอยู่บนใต้
น้อย
ของแดงน้อยเลยน้อยเลย
ของแดงนี่อยู่นี่
เออ อย่าจ้า
ผมก็ไม่เห็น
นั่นวิ่งนั่นแดง เอาโอเคติดแล้ว
ติดแล้วตัวแล้วใหญ่กว่า <laughs> กระพงแดงครับ
โอ้ไปเก็บพุงมา
เออฮะ
ไปเก็บพุงมา
เกี่ยวพุง
ใช่
<laughs> เกี่ยวพุงอะกู ว้าว สัตว์จริงๆบัดสัตว์จริงๆเลย เกี่ยวพุงจริงอะนะ นี่กระพงแดงนะครับ วันนี้โชคดีอีกแล้วครับผม กระพงแดงอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เกี่ยวท้องมาครับ ฟาวครับ แต่ว่าเราได้ปลาแกงครับผม <laughs> เกี่ยวท้องนะครับ เห็นไหมครับ ฟาวแต่ได้ปลาแกงครับ เดี๋ยวปลาขี้ตังหน้าแห้งอีกตัวหนึ่งเราให้น้อยไปนะครับ กระพงแดงนี่เราให้เก๋ไปแล้วครับ นี่ ปลาขี้ตังหน้าแห้งตัวนี้เดี๋ยวเราให้น้อยไปนะครับ ของเก๋นี่เราให้กระพงแดงไปแล้วครับวันนี้ อันนี้ปลาเรา 6 โมงกว่าครับ ต้องกลับแล้วนะครับ วันนี้ครับ ถือเป็นวันโชคดีอีกวันนะครับ นี่ครับ ปลาเราครับผม นั่น เห็นไหมครับ สามตัวครับ แต่ว่าวันนี้ผมเจอคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม กินพอสายตึงลากไปจนสายตึงแล้วปล่อย สายตึงแล้วปล่อยตั้งห้าหกครั้งครับ ครั้งสุดท้ายผมวัดติดนะครับ หนักมากครับ งัดไม่ขึ้นสะบัดหลุดนะครับ ถือว่าวันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือจริงๆครับผม แต่ก็ยังได้ปลาแกงอยู่นะครับ นี่เป็นกระพงแดงสองตัวครับ แล้วก็กระพง ไม่ใช่กระพงครับ ไอ้ขี้ตัง เดี๋ยวโกจวนบอกถ้าไม่ได้ปลาเดี๋ยวจะให้ปลาอีกครับ ก็เป็นกระพงแดงสองตัว แล้วก็ขี้ตังหน้าแห้งตัวหนึ่งครับ นี่ นั่น ได้อยู่ครับวันนี้ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ